บอกนายทุนจีนเตียนมาเห็นอย่างอีกเนาะมื้อนี้ เปิดนายมันเถอะวะ พออีกแล้วไปใส่กับพ่อ มาหยังอีกนี่ ฮะ
อะไรครับ
มาหยัง
ผมนะ
เออ
ผมก็มาดูที่ดูทางของผมดิ
ใส่
นี่ไง ที่ไม่รู้กี่เอเคอร์นี่ อากงอากูอาม่าอาแปะอาเตียผม <laughs> นู่นน่ะ
น้องของพ่อนั่นบ่
ไม่รู้แหละแต่เขาเรียกว่าอากงอาม่าอะไรไม่รู้เยอะแยะ
อืม
ซื้อไว้ให้ผม
ซื้อไว้เฮ็ดหยัง
เพื่อนผมที่ศรีสะเกษเนี่ยธุรกิจเขาเยอะแยะหอมแดงไม่ว่าจะเป็น พรรคพวกอย่างเจลัก
ไผ
เสียต้าหอมแดงพันเปอร์เซ็นต์ เจ๊อะไรที่อยู่ศรีสะเกษอ่ะที่สวยที่สุดอ่ะที่เขาส่งหอมตัดอ่ะโอ้เจ๊หน่อย
เจ๊น้อยแอบอ้างบ่นี่
ที่แฟนเขารอๆนะ
พี่ซัก
เออนั่นแหละนั่นแหละพรรคพวกผมอย่างนั้นนะ
แอบอ้างแอบอ้าง
นี่ปีนี้นะ
เขาหูจักมึงบ่
เขารู้จักผมหมดละโอ้เขายังไม่รู้จักเขาแก่จีนมาเอง
จีนเตี้ย
ปากสิโป๊เอาเด้ นี่ดู ที่ตรงนี้นี่ที่ตรงนี้นี่ ดูหนูติดถนนแปดเลน งวกไปดูเลย
แปดเลนบางบ้องแต่กูเกิดมามีอยู่สี่เลนสองเลนอยู่แค่นี้
นับซ้ำๆกันก็ได้แปด รถตู้คอนเทนเนอร์จะเข้าตรงนู้นเลยเข้ามาเข้ามาจอดตรงนี้ตุ๊บนะ
เออ
ก็จะมีการโหลดตู้ รถหอมรถอะไรก็จะมาจอดเต็มตรงนี้ เขา packing เรือจะมาจอดตรงนี้เห็นไหมนี่
ท่าเรือ
นี่ท่าเรือของผม
โอ้วางแผนไว้หมดแล้ว
แน่นอน
เรือดำน้ำจอดใจบันนี้
เรือดำน้ำเดี๋ยวก็โพ <laughs> เดี๋ยวปรึกษาลุงก่อนนะ
สื่อมหาสิแตก
ตอนนี้พอได้ข่าวว่าพรรคพวกของผมนะ เขากำลังจะย้ายตลาดหอมใหม่ เนี่ยที่ตรงนี้แหละ
ใหญ่มานี่
ที่ตรงนี้ผมเตรียมไว้ให้เขาแล้ว ถ้าเขายังไม่ได้ที่นะ ที่ตรงนี้เลยนะ เพราะมันติดทะเลเห็นไหมคุณเห็นไหม ติดทะเล
ทะเลอีหยัง
แยงสีเกียง
น้ำมันท่วม
บ่
เออ
บ้าอาเตียอากงอาม่าอากูผมบอกว่ามันติดทะเลนี่
น้ำมันกำลังบก
ติดทะเล เรือก็จะมาเยอะแยะเรือจะจอดเทียบท่าเลย
จ้างอยู่บ่รถแห่
รถแห่
เออ
เดี๋ยวฝากเจ๊หน่อยจ้าง เขารู้จักรถแห่ดี นะ พักพวกนะ ใครที่จะมารับหอมแดงศรีสะเกษนะนี่เลย ท่าเรือ ที่ อย่างดีเลย เพียบเลยนะฮะเพียบเลยเพียบเลย
พูน
อะไร
หมวกกันน็อกมาตามหา
หมวกกันน็อกกันนึกอะไรกัน
เงินกูกูเงินเขาไหวบ่แมนบ่รายวันนั่นรายวันพูนพูน
ใส่
มันอยู่พี่มันอยู่พี่รายวันมันอยู่พี่
เอาอีกแล้วกูไปแล้วไปแล้ว